สวัสดีครับอยู่ เป็นการตลาด เซลล์การตลาดออนไลน์ครับ หน้ากรมทหารช่างครับ
นั่นแหละก็ทำแบบไอ้
นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูสินค้าของกรมทหารช่างกันนะครับ
นี่กระเป๋าทหารนะคะ
กระเป๋าทหารใบเท่าไหร่ครับกระเป๋า
อันนี้ใบละ100ค่ะ แบบช้อปปิ้งมีหลายลายลายพรางแล้วก็ลายอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เนี่ยใบละ100เองค่ะ แล้วก็ลาย
ผ้าดีมากเลยครับ
ใช่ใช่ใช่เนี่ยค่ะไม่ผิดหวัง
อืม
มีด้วย
อัน กัน UV ด้วย เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในครับ ตุ๊กตาที่ระลึกทหารครับ วงเล็ก สดครับ โคตาโคเชครับ
โอ้ยสวยมากอ่ะโอ้ยพี่เห็นในเรื่องไข่นะพี่เอง พี่คนสวยไม่ได้เลยอ่ะ
มีน้ำพริกด้วยครับ